ขออนุโมทนาในกุศลเจตนาศรัทธาของญาติโยมที่ได้มาร่วมกันทำวัตร ปฏิบัติธรรม ในช่วง หลังจากออกพรรษา ช่วงนี้ก็ถือว่าเป็นช่วงเทศกาล บุญกฐิน พอดีคณะเฮาทั้งหลายก็ ถือเป็นการฉลองบุญกฐิน สะสมบุญไว้คู่มื้อคู่มื้อ การได้เฮ็ดบุญไว้คู่มื้อคู่มื้อแนวนี้ เมื่อฮอดมื้องานมื้อบุญอหลี เฮาก็ สิเป็นผู้เฮ็ดบุญ ด้วย มีความ สงบเสงี่ยม บ่กระโตกกระตาก คือจั่งคนมีได้เฮ็ดบุญไว้ เพิ่นสะออนบุญนะ บางคนมีได้เฮ็ดบุญต่อเนื่องไว้นี่ฮอดมื้องาน ก็ เว้าภาษาแนวหนึ่งก็กระดีกระดานั่นนะกระดีกระดาเต้นสะออน สะออนบุญตื่นบุญนะตื่นบุญ แต่ผู้ที่ได้เฮ็ดบุญไว้อยู่เรื่อยๆนี่สิบ่ตื่น บ่ตื่นบุญบ่หลงบุญ บางคนตื่นบุญก็หลงบุญเด้ หลงบุญ เพราะว่า มีศรัทธาแต่ขาดปัญญานะมีศรัทธาขาดปัญญา ถ้าหากมีศรัทธาแล้วมีปัญญาประกอบนี่ มันก็จังได้อานิสงส์หลาย เปรียบเทียบ เอาเรื่องหยังเปรียบเทียบ เปรียบเทียบคือจัง ช้างกับลิงก็ได้เนาะ ช้างกับลิง สมัยพระพุทธเจ้าไปอยู่ในป่า พระผิดกันพระเว้าบ่ฟังความ พระพุทธเจ้าก็เลยหนีไปอยู่ในป่า พระหมู่นั้นก็ บ่เฮ็ดกิจวัตรเด้บัดนี้ บ่เฮ็ดกิจวัตร คือยังเว้านั่นวัดใดไม่ทำวัตรวัดนั้นย่อมอับเฉา พระก็บ่พากันลงทำวัดเด้บัดนี้ บ่ลงทำวัดบ่ปัดกวาดสลงศาลา คล้องกันนะ มีแต่ว่าเอ้าเจ้าผู้นั้นละสิเฮ็ดผู้นั้นก็ว่าผู้นี้ละสิเฮ็ด เอาไปเอามาก็วัดก็ รกวัดก็สกปรก ถ้าแม่นสมัยเมื่อคู่มื้อนี้ก็ห้องน้ำห้องในก็สกปรก สลงศาลากุฏิโบสถ์ ลานโพนี่ก็รก ใบไม้ใบไหลก็เต็มไปหมด ญาติโยมเข้ามาก็มีสบายจิตมีสบายเจอ เห็นวัดว่าอารามสกปรกหกเหือนี่ก็โยมผู้สลาดก็คิดออก แสดงว่านี่ พระผิดกัน แสดงว่าพระผิดกันถ้าวัดสกปรกวัดหกนี่แสดงว่าพระผิดกัน เกี่ยงกันนะแล้วแต่ผู้ใดละเฮ็ด แล้วแต่ผู้ใดละเฮ็ด สังเกตโยมเป็นผู้สังเกต เอาไปเอามา โยมกับประท้วง โยมประท้วงพระ มีคอยเสื้อบาทแล้วบัดนี้ มีคอยเสื้อบาท ก็มาขอร้อง ขอร้องให้พากันทำกิจวัตร พากันทำกิจวัตร กวาดอาวาสวิหารลานเจดีย์ มาขอร้อง ก็มีฟัง โยมปรารถนาดีเด้โยมปรารถนาดี มา เห็นความบ่งามเกิดขึ้นในวัดก็มาขอร้อง พระคุณเจ้าให้ฮักให้แพงกันท้อน ขน้อยก็ เห็นแล้วก็มีสบายจิตมีสบายเจอ แต่ว่าพระก็บ่เอาอีก ก็ยัง บ่ทำกิจวัตรโยมกับประท้วงแล้วบัดนี้ เว้ายากบ่ใส่บาตรให้กินนะ โยมก็ไม่ใส่บาตรให้กินได้บัดนี้ลำบาก จึงเกิดความลำบาก จึงไปหาพุทธเจ้า ว่า พวกผู้ขาทั้งหลายก็สิถือกันแล้วก็สิฮักสิแพงกันสิสามัคคีกัน อันนั้นเรื่องของพระผิดกัน อันนี้เรื่องช้างเรื่องลิงนี่หมายถึงว่าพระพุทธเจ้าไปอยู่ในป่าแล้วนี่ มันสิมีช้างตัวหนึ่งช้างปาลิเลยยะ อุปถากพระพุทธเจ้า ได้ ง่วง ได้ง่วงมีง่วงบ่แม่นได้ง่วงเนาะมีง่วง มีง่วงก็เอาง่วงไปหักงาไม้ หักงาไม้ได้มากก็มาปาดกวาด มาปัดกวาดหม่องพระพุทธเจ้านั่งปัดกวาดหม่องพระพุทธเจ้านอนปัดกวาดหม่องพระพุทธเจ้าเดินจงกรม ช้างตัวนั้นมันปัดกวาด มันก็สิพ่วงไปหา กลุ่มมาเฮ็ดไม้กวาดได้นี่ มันสิพ่วงไปหากลุ่มมาเฮ็ดไม้กวาด นี่กลุ่มช้างกลุ่มใดผู้ใดได้มาเฮ็ดไม้กวาดเนี่ยเป็นกลุ่มช้างคือกัน ได้เฮ็ดไม้กวาด มานี่ นอกจากนั้นแล้วไปหักไม้ไผ่มา เป็นกระบอกน้ำก็ไปตักน้ำกลุ่มเลอหาน้ำมาถวายพระ กลุ่มเลอได้หาน้ำมาถวายก็เป็นกลุ่มช้างเหมือนกันได้ไหมกลุ่มช้าง ไปหยอดเหรียญมาไปหยอดน้ำมาหรือว่ามาดูแลน้ำดื่มน้ำอาบ น้ำในห้องน้ำน้ำอาบน้ำใส่ไปเลยต่างๆอันนี้หน้าที่ช้าง นอกจากนั้นแล้วไปหาหมากไม้ได้บ่ไปหาหมากไม้หมากกล้วยหมากกล้วยต่างๆในป่าไปหามา ถวายพระพุทธเจ้า ผู้เลิกมีหมากไม้ช่วงบุญกฐินมัน นี่กลุ่มนี่ก็เป็นกลุ่มช้างเนี่ย <laughs> กลุ่มนี่ก็เป็นกลุ่มช้างเนี่ยกลุ่มมีหมากไม้ลองหลับตาคิดเบิ่งอยู่ไฮ่อยู่นาอยู่หัวอยู่สวนมีบ่น้อกูละเป็นช้างนำเพิ่นอยู่บ่ <laughs> เริ่มคิดแล้วได้บัดนี้เริ่มคิดอยากเป็นช้างนำเพิ่นแล้วได้บัดนี้อุปถัมภ์อุปถาก มานี่รวบรัดตัดตอนอันลิงมัน ลิงมันเบิ่งอยู่หั่นล่ะ เบิ่งเห็นช้างเฮ็ดก็ ยังบ่ทันคิดอยากเฮ็ดเต้นไปเต้นมาเบิ่งอยู่หั่นล่ะส่องเบิ่ง โอ้หมอช้างมันเฮ็ดหยังนอ โอ้ช้างมันอุปถากพุทธเจ้านั่นเด้ มันปัดมันกวาดมันมีงวงมันก็ใส่งวงปัดกวาด มันมี ขามันมีหยังมันก็ปัดเอาตีนมันปัดปัดปัดเฮ็ดเป็นหนทางทางเดินจงกรมเฮ็ดทางนั่งของพุทธเจ้า อันเจ้าลิงนี่ก็ เห็นช้างเฮ็ดนั่นก็อยากได้บุญได้บ่นี่ อยากได้บุญแห้ง โอ้บักช้างมันได้บุญหลายเว้ยซั่นเด้มัน ช้างก็แม่นหมู่เจ้านี่ล่ะได้บ่แม่นผู้อื่นได้ นี่มาทำวัดคู่มื้อคู่มื้อนี่มันสิมีอยู่ได้คนซองเบิ่งหมู่เจ้าย่ามหมู่เจ้าย่างมาโอ้ยแต่มันเราได้บุญหลายเนาะ เราไปทำวัดสวดมนต์คู่มื้อโอ้ยสะอ่อนได้น้อเนี่ย หามื้อได้บ่นี่ <laughs> ลิงหามื้อได้บ่นี่มื้อใดน้อสิได้ไปน้อนี่มัน บัดนี้มันได้มื้อได้บ่นี่ลิงตัวนั้นได้มื้อ ได้มื้อปั๊บ ไปหักเอา ฮังเผิงฮังเผิงฮังมิมมา หักเอาฮังเผิงฮังมิมมาถวายพระเจ้า ถวายพระเจ้าแม่มันบ่มีก็ไล่ออกแล้ว ไล่แม่มันออกแล้วมัน มาคั่นเอาน้ำถวายน้ำเผิงพระเจ้า ดีเจอหลายแล้วบัดนี้ว่าพระเจ้าเพิ่นรับน้ำเผิงแล้ว กระดีกระดาคือว่าเนี่ยนะใส่คำว่ากระดีกระดาโอ้ยเพิ่นซืนเพิ่นซืนเพิ่นห่าวแล้วบัดนี้เพิ่นซืนเพิ่นห่าวดีเจอหลายก็เต้นแล้วบัดนี้ เต้นแล้วบัดนี้เต้นกระโดดหันกระโดดหนีแล้วบัดนี้ แล้วว่ามือบุญเพิ่นสิหาแนวมาให้หมู่เจ้าเต้นอยู่ เพิ่นสิหารำวงย้อนยุคมาให้หมู่เจ้าเต้นอยู่ แต่เบิ่งบ่ได้สิตื่นบุญมื้อนี้ หมู่เจ้าก็ไปสมัครเป็นนางรำแล้วบัดนี้เนาะ มาเป็นนางรำ ยามเหลือเมื่อยก็ลงมาเคี่ยวหมากซะก่อน เต้นไป 2-3 รอบก็ ก็เข้าน้ำแล้วเข้าน้ำเข้าหมากซะก่อน รอบต่อไปนางรำเคี่ยวหมากขึ้นมา เคี่ยวหมากอิ่มแล้วก็ขึ้นมารำแล้วบัดนี้ ก็ไปเต้นนำเพิ่นจักรอบสองรอบก็เอาละ บ่แม่นว่าเอาหมดมือหมดเว้น บ่แม่นว่าเอาหมดมื้อหมดเว็นเด้ เอาจักน้อยบ่แม่นบ่เอาเลยซะเลยดอกเอาจักน้อย เอาจักน้อยก็ได้ บ่แม่นว่าหมดมื้อหมดเว็น จนเจ็บแอวก็บ่ไหวแล้วเนาะ ลิงตัวนั้นมันสะอ่อนดีเจอมันเต้นไปเต้นมาก จับถืองาไม้งาไม้แห้งหักโป๊ะลงมา หักโป๊ะลงมา ตกลงมาตาย ช้างบ่ตายเลยลิงตาย เอาว่างได้ อย่าไปตื่นเนี่ยตื่นสะอ่อนบุญแห้งเต้นกระโดดโป้งเพงโป้งเพงไป สะอ่อนบุญแห้งเลย ตกลงมาตาย แต่ว่าตายในขณะนั้น มันดีเจอได้สนอดีเจอแห้ง จิตเจอมันเป็นบุญเป็นกุศล ก็ยังได้ไปเกิดในสวรรค์อยู่ก็ยังไข่แน่ ยังไข่แน่ได้ไปเกิดในสวรรค์ อันนี้เรื่องช้างกับลิง เรื่องช้างกับลิงเอามาเปรียบเทียบใส่คนเอา เรื่องในสมัยพุทธกาล ว่าเฮานี่เป็นลิงหรือเป็นช้างเนาะก็คิดเบิ่งเอา อย่าไปตื่นนะ สังเกตเบิ่งได้ญาติโยมสังเกตเบิ่ง บางเทื่อ ยามบุญกฐินก็ได้ บางคนก็ตื่นแห้งเลยตื่นแห้ง บางเทื่อก็คำโฆษณาแน่เนาะ อย่างพวกอัน เว้ามันสิกระเทือนเพิ่นได้เนาะทางเพิ่นมาแต่ทางอื่นทางไกลมาตื่นเลยตื่นบุญแห้ง เขาเจ้าย่องว่าอันธงหยังแน่ธงเต่าธงแขธงนางมัจฉาหยังต่างเอาไปใส่ร้านมันละขายของดี ญาติกันได้บัดนี้ ประมูลกันได้บัดนี้ญาติกัน โอ้ญาติกันก็มี ถ้าผู้ใดละเฮ็ดธงอันอย่าไปซื้อเด้อ ซื้อก็ได้คันมีเงินคันบ่อึดเงินเนาะ เขียนเอาบ่ได้บ่มื้อเจ้าเขียนเอา หูปไก่ก็ได้นะบ่หูปเต่าก็ได้ ไก่มันฝากมาทำบุญได้ซั่นเนาะไก่อยู่ฟาร์มฝากมามันมาบ่ได้ ไก่อยู่ฟาร์มมันฝากมาเจ้าก็เขียนหูปไก่ลงใส่ผ้านะเขียนหูปไก่ลงใส่ผ้าก็มาแห่นำเพิ่น นี่เป็นแต่ซื้ออย่าซื้อนะ อย่าคู่ว่า สูตรข่อยนี่สูตรบ่ซื้อเลย สูตรบ่ซื้อหาเอาเฮ็ดเอา เฮ็ดเอาบ่ได้บ่ คันบ่มีธงหมู่นั้นมันเป็นกฐินได้บ่บางคนว่าเป็นบ่ได้นะธงกฐินว่าซั่นได้บ่นี่ มันมีแม่นธงกฐิน นี่แม่นธงกฐินกฐินนั่นเป็นผ้านะ ผ้าอันเฮ็ดจากสะดึง ธงอันนั้นเฮ็ดจากผ้าเฮ็ดจากสะดึงบ่บัดนี้ จากบ่ฮู้จัก บ่มีก็ได้มีก็ได้บ่มีก็ได้อะนะบ่แม่นสาระสำคัญ นะบ่แม่นสาระสำคัญสิเอาผ้ามาก็ได้เอาผ้ามาจะมาหยิบมาพับเป็นดอกบัวก็ได้หมดละผ้าขาวผ้าสบงจีวรแล้วแต่ อันนั้นผู้มีปัญญาเด้ผู้มีปัญญา ส่วนคันเฮาเห็นเขาเฮ็ดก็อย่าไปว่าเฮ้ยบ่มีปัญญา อย่าสิไปปากเบใส่เขาเจ้าเด้ เฮาก็ต้องทำความเข้าใจว่า โอ้ คนเฮาแตกต่างกัน บางคนเข้าเจอ บางคนมีเข้าเจอ ก็ดี ได้เฮ็ดมาก็ดี ดี เฮาก็เบิ่ง มองผู้อยู่สูงแล้วก็มองเบิ่งเขาเจ้าเฮ็ด เขาเจ้าเฮ็ด เขาเจ้าทำ ก็ได้บุญร่วมกันนั่นละ ได้บุญร่วมกัน แตกต่างกันไป ญาติโยมก็ได้ฟังก็อนุโมทนาบุญกุศล ที่ได้มาร่วมทำวัตรสวดมนต์ และก็ได้ฟังสาระเล็กๆ น้อยๆ เพื่อเป็นคติเตือนใจ ก็ขออนุโมทนาญาติโยมสุผู้สุคนเด้อ